คิมเบอร์ลี่สุดช็อก กระเป๋าหรูแบรนด์เนมมูลค่านับล้านหายอย่างไร้ร่องรอย ทำเอานางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนเทียมศิริออกอาการเสียใจอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะ เมื่อกระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรูสี่ใบ มูลค่านับล้านบาท ได้หายไปจากคอนโดอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งแหล่งข่าวผู้ใกล้ชิดนางเอกสาวเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้คุณสุผู้จัดการส่วนตัว ได้เดินทางไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สน.ทองหล่อโดยคิมเบอร์ลี่เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า กระเป๋าทั้งสี่ใบ เป็นกระเป๋าที่ซื้อนานแล้ว ซึ่งตอนนี้หาซื้อยากมากพอสมควร เลยอยากขอความช่วยเหลือจากร้านกระเป๋าแบรนด์เนมมือสอง ใครที่มีร่องรอยหรือเบาะแส กรุณาติดต่อที่เบอร์โทรคุณสุผู้จัดการส่วนตัว ขณะที่เพื่อนดาราอย่างมะปรางวิลาการ และโบเบญจวรรณต่างพร้อมใจกันโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมเพื่อแจ้งข่าวให้กับแฟนๆได้ทราบ รวมถึงร้านรับซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆ หากพบเห็นโปรดแจ้งเบาะแส ซึ่งเบื้องต้นทางคิมเบอร์ลี่ทำใจคงไม่ได้คืน เพราะคงตามยาก แต่อยากทราบว่าใครเป็นคนเอาไป พร้อมกับส่งกำลังใจให้กับสาวคิมเบอร์ลี่กันแบบรัวๆไปเลยค่ะ